คิดถึงคุณจังของเราในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ พีท พีระจาก Peacemaker อยู่กับเราตรงนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ลืมถามเมื่อวานนี้ว่าจะเน้นแล้ว เพราะว่าจำได้ว่ามีร้านอาหารใช่ไหมคะ
ครับผม
อาหารนี้เราชอบมาตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่า หรือว่าเพิ่งมาเริ่มชอบ
ชอบมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเนื่องจากคุณแม่ทำงานผมอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมครับแล้วอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยก็จะดูสมัยก่อนเป็น UBC ป่ะครับที่เป็น
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ก็จะมีรายการอาหารเป็นคุณลุงหัวขาวๆสอนวิธีการทำอาหารแบบง่ายๆเอาขวดไวน์มาทำสเต็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
พี่ก็เริ่มดูจากตรงนั้นแล้วเริ่มทำได้
เออ
basic มาแล้วก็
เออ
ทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆอ่านหนังสือ search เน็ต ครับแล้วก็มีโอกาส
อ๋อแสดงว่าเป็นคนชอบ
ได้ทำโรงเรียนสอนทำอาหารนะครับแล้วก็จ้างเทรนเนอร์มาสอนคนแล้วเราก็จ้างเชฟมาสอนเทรนเนอร์แล้วเราก็ไปเรียนด้วย
อืม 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 อ๋อคือมันมีใจมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ชอบเรื่องของอาหารมาตั้งแต่เด็กๆอืมอ่ะเมื่อวานเราคุยกันวัยเด็กแล้ววันนี้มาถึงวัยรุ่นบ้างวัยรุ่นยังเรียนที่เดิมไหมคะ
ครับ วัยรุ่นอยู่กรุงเทพคริสเตียนถึงม.3
เรียน
ครับแล้วก็ออกมาต่อเซนต์เทเรซาครับ
อ๋อแล้วตอนเด็กอ่ะตอนเด็ก
ตอนเด็กก็กรุงเทพคริสเตียนล้วนเลยครับ
อ๋อมาตลอดตั้งแต่เล็กเลยโอ้กรุงเทพคริสเตียนนี่ก็มีทั้งกีฬามีทั้งดนตรีเลือกอะไรฮะ
ใช่ครับ เลือกดนตรีครับ
เลือกดนตรีกีฬาเล่นไหม
กีฬาน้อยครับไม่ค่อยเล่นครับเล่นโยคะครับ
อืม นี่
ดูขัดแย้งนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นโยคะมาตั้งแต่ตอนอยู่กรุงเทพคริสเตียนเหรอ
ไม่ไม่เล่นตอนโตเล่นตอนโต
ว่าตอนนี้อ๋อโอเคโอเคแต่ตอนกรุงเทพคริสเตียนนี่เล่นดนตรีเขาจะมีประกวดดนตรีกันด้วยใช่ไหม
เล่นดนตรีครับ ใช่ครับ
อืมแล้วยังไงฮะเราเข้าชมรมเข้าอะไรยังไง
ไม่เข้าชมรมครับคือค่อนข้างจะอยู่ในกลุ่มที่ไม่ค่อยเรียนหนังสือเท่าไหร่
อ๋อไม่ค่อยเรียนหนังสือ
<laughs> ก็จะไปแบบไปซ้อมดนตรีกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็แข่งดนตรีกับรุ่นพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืมค่ะ ค่ะแล้ว อ๋อภายในโรงเรียนก่อน
ภายในโรงเรียนก่อนครับ
อืมแล้วอีกตำแหน่งอะไรฮะ
ตำแหน่งนักร้องนำครับตอนนั้นครับ
ร้องนำ แล้วมีชื่อวงไหม
ชื่อวงชื่อมอลลี่ครับ
มอลลี่ <laughs> โอ้โห กี่คนนะกี่คน
สี่คนครับ
สี่คน
ครับ
ส่วนใหญ่เล่นแนวไหนร้องแนวไหนคะ
ร้อง Guns N' Roses เลยครับ
ร็อกเลยเหรอ
ร็อกเลยเอาแล้วก็เพลงไทยก็อัมพล
ตอนนั้นแบบกางเกงขาสั้น หัวหัว
หัวกินเกรียนเลยฮะเกรียนเลยครับ
หัว หัวเกรียนนะต้องหัวเกรียนเออเออ
ก็มันเป็นอิทธิพลของในรสนิยมของเทพคริสเตียนเนี่ยถ้าใครอยู่ที่ม.3
อืม
จะต้องเล่น Dream Theater เล่น Guns N' Roses ต้องโชว์ของกันต้องโชว์ของ
ต้องร็อกหน่อย ต้องโชว์แบบว่าบอยเต็มที่
อ่าต้องปั่นแบบ
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วสไตล์การร้องตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
สไตล์การร้องก็
น่าจะต่างจากตอนนี้แหละ
ต่างตอนนี้
เออไหนลองนิดนึงดิได้ป่ะตอนหนุ่มๆมาตอนแบบว่าตอนนี้ก็ยังหนุ่มอยู่หมายถึงว่าตอน
<laughs> ก็
เด็กตอนเด็กเออเออเออ
Don't Cry เลยครับ นะฮะ Don't you cry tonight ก็ธรรมดาครับ
ฮะ อืม อืมยังแบบยังมีลีลาไหม
ครับ มีลีลามีลีลา
เหรอแล้วลีลาเป็นไงลีลาพีทเนี่ย
ได้ชนะเลิศเพราะลีลาเนี่ยครับ
จริงเหรอลีลาเป็นไงอะ
คือเพลง Don't Cry เนี่ยมิวสิกวิดีโอเขาจะมีท่าบินบนยอดตึก
เออ เออเออ
ผมอยู่บนเวทีหอประชุมหอธรรม
เออ
ผมก็บินอยู่บนเวทีหอธรรมเนี่ยแหละ
อ๋อ
อ๋อได้เพราะตรงนั้นแหละครับ ครับ
เออก็สรุปแล้วก็คือตอนกรุงเทพคริสเตียนก็ร้องเพลงสากลตลอด
ครับ
เพลงไทยร้องไหมฮะ
เพลงไทยก็ร้องครับก็มีเพลงบังคับ
เหรอคะร้องแนวไหนอะ
ก็ไมโครครับ
อ๋อก็ยังร็อกเล็กๆนะ
เป็นยังร้องเล็กๆฮะ
อื มแล้วตอนนั้นที่ช่วงที่เราเป็นวัยรุ่นอะไรที่ฮิตฮิตฮิตในหมู่วัยรุ่นตอนนั้นจำได้ไหม
ฮิตฮิตในหมู่วัยรุ่นนะครับก็ Guns N' Roses เนี่ยแหละครับ
ตอนนั้น Guns N' Roses
Guns N' Roses Mr. Big
Mr. Big อ๋อ
Aerosmith
ร็อกทั้งหลาย
ร็อกทั้งหลายอะครับ
แล้ววงไทยอะคะ
วงไทยวงไทยยุคนั้นก็น่าจะเป็นนูโวป่ะครับ
นูโวอ๋อนูโวชุดแรกชุดแรกๆโอ้รุ่นน้องนูโวนี่กรุงเทพคริสเตียนเหมือนกัน
ครับ นูโวชุดแรกๆครับ รุ่นน้องด้วยครับรุ่นน้องใช่ครับ
อืมค่ะแล้วพออยู่ในกรุงเทพคริสเตียนพอเราเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วอะไรที่ต่างจากตอนวัยเด็ก มีแบบมีอะไรที่เราแบบนอกกรอบไหม
โอ้โหเพียบเลยฮะอันนี้นอกกรอบ
เพราะเราบอกเราโดนนอกกรอบมาตั้งแต่เด็กแล้วพอวัยรุ่นมันได้เต็มที่อ่ะ
ครับพอเริ่มวัยรุ่นเนี่ยอันดับแรกเราต้องประท้วงโรงเรียนก่อน
ฮะ
<laughs> เพราะว่ากรุงเทพคริสเตียนเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าห้ามไว้ผมยาวเกินหนึ่งมิล
ประท้วง อ่ะกี่เซนกี่เซนกี่มิล
หมั่นไส้มาก skinhead เลย
เออ
อ่าฮะโดนประจานคนแรกของโรงเรียนเลยฮะ
เหรออ้าวแล้ว
ครับ
skinhead ไม่ดีเหรอฮะเขาไม่ให้
อ้าวก็ครูหาว่าแบบประทุแบบประชดประชันอะไรอย่างนี้ฮะ
ประทุหาว่าประชด แล้วโดนยังไงโดนทำโทษยังไง
โดนตัดคะแนน40คะแนนครับความประพฤตินะครับ
ฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่นี้ด้วยเรื่องแค่นี้เองครับ
เหรอแล้วเราแสดงอาการไหมคะ
ไม่ครับผมก็แบบไม่เป็นไรตัดก็ตัดผมก็ไปแบบโอเค กัน n นโรสเขามีรอยสัก tattoo เยอะใช่ไหมครับ
อืม อืม
แต่ว่ายุคเรามันทำไม่ได้ใช้ปากกา แต่สักให้เพื่อนทั้งชั้นเลย
อืม
โดนอีก
เขียนว่าอะไรฮะ
ก็ทำเป็นแบบทำเป็นรูปเหมือนของ Excel เลยครับดอกมงดอกไม้ปืนอะไรว่ากันไป
ดอกมุ้งดอกไม้กุหลบกุหลาบอ่า เออ
แต่ทำทั้งชั้นฮะ
เออทำทั้งชั้นเลย
เพื่อนก็มาต่อคิวให้เราเขียนให้แต่แค่นี้กลายเป็นความผิด
เออ
เอ้าเราก็ผิดตรงไหนอ่ะก็แค่วาดรูปเองอ่ะ
เออ เออโดนอีกไหม
อะไรอย่างเงี้ยโดนครับ
โดนแล้วทำไงฮะกี่คะแนน
อีกหกอีก20เป็น60แล้ว
<laughs> เฮ้ยตกเลยเนี่ยสอบตกแล้วเนี่ย
<laughs> จะมอสอเอาเพราะเรื่องแบบเนี้ยครับ
เออ เออก็คือจะเป็นแบบว่าแนวแบบ
อ่าฮะ
กวนๆ
แนวกวนๆนะ
อืมแล้วมีอะไรอีกไหมฮะมีโดนอะไรอีกต่อไหม
ก็แบบคงจะเป็น
โดนหยุดพกหยุดพักการเรียนยังเรียกผู้ปกครองไปพบมีไหม็
ก มีแบบจีบหญิงบ้างครับตอนนั้นกรุงเทพคริสเตียนมันอยู่เยื้องผดุงใช่ไหมฮะ
เออเออ
เราก็แบบ ทำตามรุ่นพี่รุ่นพี่สอนมาว่าจะจีบเนี่ยให้เขียนจดหมายนะ
เออ
แล้วพับเป็นเครื่องบินแล้วปาข้ามไป
<laughs> ทำไหมทำไหม
<laughs> ทำ
เหรอ
แค่นี้ก็เป็นความผิดครับอือฮึ
เหรอ แล้วทำไมคนอื่นแล้วคนอื่นผิดด้วยไหมหรือว่าเราผิดเอง
อันนี้ผิดคนอื่นผิดด้วยผิดยกแก๊งครับผิดยกแก๊ง
อ๋อผิดด้วยกันแล้วเขียนว่าอะไรเขียนว่าอะไร
ก็เขียนเป็นกลอนยุคนั้นต้องเขียนเป็นเพลงเป็นกลอนแล้วมันจะมีแพ็คลิงก์ใช่ไหมครับยุคนั้น
อ๋อเหรอ เออเออเออ
ก็ต้องโทรไปแบบให้เขาบอกต่ออ่ะ
เออเออเออ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขียนเป็นเพลงนะฮะ
กล้าไหม
เขิน
ฝืนไหมหรือว่าเราตั้งหรือว่าจะโชว์
เขินเขิน เขิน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 แต่ว่าก็แบบไว้ใสอะครับไว้ใสหัวเกรียนๆนะฮะ
เขินเขิน เออไว้ใสไว้ใสเขาทำอะไรก็ทำ
ไอ้เขาทำอะไรก็ทำใช่ฮะ
<laughs> เออแล้วตอนนั้นเริ่มเขียนเพลงเริ่มอะไรบ้างยังคะ
เริ่มครับคือเริ่มเขียนจากกลอนก่อน
อืม
แล้วก็เริ่มแต่งเพลงเพลงแรกก็อยู่ประมาณม.4 ถ้าเทียบอายุนะครับประมาณนั้น
อืมอืมอืม เพลงอะไรอะครับเพลงแรก
เพลงแรกเนี่ยสยามเซ็นเตอร์พอยต์ซื้อไปครับ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
ครับ
ชื่อเพลงอะไรคะ
ชื่อเพลงเจ้าหญิงครับ
โอ้ ร้องไงอะ ไม่ใช่ของบอยนะไม่ใช่
เขา ไม่ใช่ครับเขาซื้อไปเป็นเพลงของประจำของ Center Point ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อ คือตอนนั้นเราเขียนมาจากอะไรฮะมาจากเจ้าหญิงในผดุงเปล่า
มาจาก ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงที่อื่น <laughs> เป็นเจ้าหญิงที่อื่นครับมาจากแรงบันดาลใจผ่านไปแล้วครับ
เหรอ ที่ไหนอะ เหรอแฟนใช่ไหม
ครับ เก่าครับ <laughs> เก่าครับ
แฟนเก่าโอเคเก่าครับเก่าเก่าครับเก่าเก่าไม่พูดถึง
ไม่พูดถึงครับ
ไม่พูดถึงและเรื่องของการทำอาหารยังชอบอยู่ป่ะคะ
ครับ ยังชอบอยู่เรื่อยๆครับ
อืมแล้วเมนูถนัดอะไรฮะตอนวัยรุ่นเนี่ย
เมนูถนัดวัยรุ่นเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์ครับแต่เป็นเบอร์เกอร์พิเศษเบอร์เกอร์ที่เราหมักเอง
ฮะ
เออเป็นหมูที่แบบว่าจะต้องมีสอดไส้ขนมปังเล็กๆหอมใหญ่ซอยละเอียด
เออ
ใส่ไวน์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเหรอคือวัยรุ่นเริ่มทำแบบนี้แล้วเหรอ
ทำแล้วครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยทำตั้งแต่ประมาณปก็เริ่มทำแล้วครับประถมก็เริ่มแล้ว
เหรอแล้ว อืมเก่งแฮะเออแล้วทำทานเองหรือทำให้เพื่อนทานหรือ
ทำทานเองครับ
อ่า
ให้คุณแม่ให้คุณป้า
อ่ามีแบบว่าเอามาขายเพื่อนเริ่มทำธุรกิจอะไรยัง
ทานอย่างนี้ครับ ยังครับ
ยังใช่ไหมฮะ
ขี้เกียจครับทำมาขายเพื่อนนี่ขี้เกียจแน่นอน
อืม เออเออเออ
สักให้เพื่อนดีกว่าได้ตังค์ด้วย
อ๋อเออเออ
ฮะฮะ 20 บาท
เออแล้วอย่างนี้อ๋อสักนี่ได้20บอโอ้
ได้ 20โอ้ทั้งชั้นนะครับผมรวยเลยนะฮะ
โอ้ได้หลายพันเลยนี่เนี่ย
<laughs> ได้ครับ
อ่ะทีนี้เราพอจับทิศทางตัวเองได้แล้วอย่างว่า อนาคตตอนนั้นเราอยากเป็นอะไร
คือก็มีอาจารย์คนหนึ่งเขาเอ็นดูพีทมากนะครับก็เป็นอาจารย์สอนศิลปะก็บอกพีทชอบทางนี้เขาเห็นแววครับทำไมไม่ไปเรียนต่อไทยวิจิตรศิลป์ล่ะลูก
อืม อืม
พี่ก็คิดในใจโอ้โหถ้าไปไทยวิจิตรศิลป์เนี่ย
โดนตีแน่
โดนตีตายแน่
ตีกันนะ
แต่ใจก็ชอบศิลปะนะครับคือพี่ชายเนี่ยก็อยู่ที่คริสเตียนเหมือนกันแต่พี่ชายไปต่อไทยวิจิตรศิลป์ก่อน
เออเออ เออ เออ
แต่พี่ผมเขาเป็นแบบ
อืม
แอบแอบแต่หล่อมากกล้ามใหญ่นะครับแต่ว่า
อืม อืมเดี๋ยวนะอะไรนะแอปแอป
แอบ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 
พี่ชายเหรอ
พี่ชาย
แอปแอปนี่คืออะไร
แอบแอบก็คือแบบ สวยหน่อย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ่าสวยหน่อยสวยหน่อยแต่หล่อมาก
อ๋อโอเคโอเคอ่าแล้วไงฮะ
อ่าฮะ ครับก็
ก็ไปอยู่
เห็นพี่เห็นแววพี่ชายแล้วไม่เอาดีกว่า
เออกลัวแอปตาม
ผมก็ กลัวแอปตามไม่หรอกขออย่างนี้หน่อยสปีชีส์ครับ
โอเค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 เฮ้ยชัดเจนเยี่ยม
ผมแบบนี้ผมบอกได้เลยนะ คนที่จะเป็นนะครับจะรู้ตัวประมาณป.3 จะชัดเจนตอนป.6 จริง
รู้ตัวปสามชัดเจนปหกถาวรตอนไหน
ๆถาวรม.3 ครับ ฟันธง
ฟันธง
ทุกคน
ถาวรมสาม
ถาวรม.3
เปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ได้แล้วเปลี่ยนไม่ได้แล้ว
ได้ จริงจริงเหรอ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะไปรู้อีกทีว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย
ตอน50
<laughs> พี่เปิ้ลพูดนะครับผมไม่ได้พูดนะครับ
ตอน50บวกหรือลบนี่เลือดนะฮะ
<laughs>
โอเคค่ะ
ครับ
อ่าต่อแล้วไงคือเห็นพี่ชายแล้วไม่เอาเหรอไม่อยาก
ไม่เอาครับก็ตามเพื่อนด้วย
อืม
ก็ไปเซนต์เทเรซาครับตามเพื่อน
อืมโอ้โหเซนต์เทเรซ่านี่มีแต่สาวๆเลยจ้ะเธอ
คือตื่นเต้นเนี่ยฮะอยู่กรุงเทพคริสเตียนชายล้วน
เออ เออ
ไม่เคย
เออ
ต่อให้ซ่าแค่ไหนก็ตามเนี่ยเข้าไปก็แบบเขิน
เออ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 
ตอนรุ่นที่ผมเข้าไปนี่รู้สึกนุ่นน่ะนุ่นก็เรียนรุ่นผมนะ
นุ่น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 ไหนอะนุ่น
นุ่นพลอยอะครับ
อ๋ออ๋อนุ่นพี่สาวพลอยเออชอบเลยไหมสวยไหม
ใช่ครับรุ่นเดียวกันนะ ไม่ใช่เป๊กผมชอบผู้หญิงน่ารัก
อ๋อ
ผมไม่ชอบผู้หญิงสวย
โอเค อ๋อโอเคโอเคเออเออเออ
อ่าฮะ
เอ้ยคุยกันมา
รู้สึก save ตัวเองมากเลยเนี่ย
เริ่มงง เริ่มงงฮะ
อ่า
อ่ะสรุปว่าไปเซนต์เทเรซา
ครับ
อืมจากกรุงเทพคริสเตียนโดดไปอย่างนั้นเลย
โดดไปเพราะว่าเพื่อนไปยกแก๊งครับคือคนที่ไม่มีสิทธิ์เรียนต่อเนื่องจากคะแนนความประพฤติโดนตัดเยอะไงครับเขาก็ไม่ขึ้นม
อืมอืม
.4
ก็คือผู้ชายไปทั้งแก๊งเลยเหรอ
ไปทั้งแก๊งครับ
โอ้
20กว่าคนนะครับ
โอ้อย่างนั้นก็มีเพื่อน
มีเพื่อนครับก็ไปตามเพื่อนกัน
อ่า อืม
เพราะว่าใกล้โรงเรียนเก่าด้วยอยู่สีลมอยู่ใกล้ๆกันเอง
อืม อืมอืมอืม
นะฮะไปเลือกเรียนนี้แล้วก็มาโรงเรียนเก่า
อ๋อเยี่ยมกันได้ไปไปมามากันได้อ่า
ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆครับ
ค่ะแล้วตอนนั้นคือถ้าเกิดไปเซนต์เทเรซาที่ส่วนใหญ่ไปเรียนเลขาฮะหรือไม่
ครับ ก็เป็นบัญชีนะครับเป็นบัญชีครับ
บัญชีบัญชีอ่าค่ะแล้วตอนนั้นเรารู้สึกอยากเริ่มอยากเป็นศิลปินยังหรือว่ายัง
เริ่มแล้วครับเริ่มมากเพราะว่าออกจากโรงเรียนไว้ผมเริ่
อ่าเริ่มมีอิสระแล้ว
มยาวแล้วมาประมาณนี้แล้วมาประมาณนี้แล้ว
เออบ๊อบและบ๊อบเท
อ่า แล้วจะมีบ๊อบเท
เออ
แล้วก็เริ่มเลย เริ่มถ้าวันไหนวันหยุดใส่กระโปรงแล้ว
เฮ้ย
ใส่กระโปรงลายสก๊อต
เออ
แบบแอ็กเซลครับใส่ด็อกเตอร์มาติน
เออเออ เออ
เดินสยามเดินเวิลด์เทรดเลยโอ้โห
โอ้โห เท่แล้วเดินกับใครอะเดินทั้งกลุ่มไหม
เป็นกันอยู่สองสามคนไม่เยอะ
อ๋อไม่ไป
ที่เพี้ยนๆแบบเนี้ยนะครับ
ที่เป็นเพี้ยนเออเออ
ครับใส่ชุดเนตรนารีบ้างก่อนพี่ต้าบาร์บี้ใส่อีกใส่มาก่อนนะฮะใช่
เออเออเหรอฮะ เออก็เลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเราได้อิสระมากขึ้น
ใช่ครับ
อืมแล้วเรื่องของดนตรีนะคะ
เรื่องของดนตรีเนี่ยก็เริ่มจับกีตาร์บ้างแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเพื่อนเริ่มมาเล่นให้
อืมอืม อืม
เริ่มต้องเล่นเอง
เล่นเองแล้วเปลี่ยนวงไหมฮะมีชื่อมีวงอีกไหมฮะ
ใช่ครับ ก็เปลี่ยนสมาชิกแต่ชื่อวงเดิมครับ
อืม
ในยุคนั้นเนี่ยได้ประกวด Pirate Rock ครั้งที่สอง
อ๋อ Pirate Rock เหรอ
ครับ
อ๋อของคุณวินิตอะนะอ่าอ่า
ใช่ครับตอนนั้นผมได้เซ็นกับ Warner Music ด้วย
อ่า
เซ็นไว้1 ปี
ภายใต้ชื่อวงอะไรฮะ
ชื่อมอลลี่ครับ
มอลลี่อืม
ครับยุคนั้นประกวดพร้อมพี่โจ้ พี่โป้เลยยุคนั้นหมดเลยฮะยุคเดียวกันเลย
อ๋อเดี๋ยวนะโจโจพอส
ใช่ครับ
โปโยคี
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ผมมาเด็กเล็กมากผมม
อืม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 
.4 ได้ด้วยได้เซ็นแต่ว่า Warner ออกมาแล้ว Warner ยุบ
อ๋อ
จบกันเพื่อน
จบกัน
แยกกันไปเพื่อน
ทุกคนก็เลยแยกกันไปเลย
ใช่ครับเพื่อนก็ไปเป็น Monkey Act อยู่แกรมมี่ไปใช่ครับ
อ๋อมังคีแอคอ่าอ่าอ่าแล้วเราอ่ะ
ผมก็เคว้งสิครับ
เหรอคะตอนนั้นก็เลยยังไม่ได้แบบว่า
ครับ ยังไม่ได้อะไรก็เลยเล่นอยู่คนเดียวมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆ
แล้วเล่นที่ไหนฮะ
เล่นร้านอาหารแถวปิยรมย์ครับแถวบ้านครับ
อ่าแถวสุขุมวิท
ชื่อร้านโรซาน่าเป็นร้านแรกที่เล่นนะฮะ
อืมอืมอืมก็เล่นแล้วก็ร้องของเราไป
เล่นแล้วก็ร้องใช่ครับ
ร้องไทยสากล
ไทยสากลครับทั้งสองอย่างครับ
อืมทั้งสองอย่างเลย
ครับ
จนในที่สุดได้มีอัลบั้มของตัวเอง
จนได้มาเจอบอยก่อน
ตอนนั้นแล้วเจอบอยที่ไหนอะ
อ่าฮะ เจอบอยที่งานแต่งงานเพื่อนครับคือผมเป็นเด็กกรุงเทพคริสเตียนบอยเป็นเด็กเทพศิรินทร์
อืม อ๋อโอ้โห
อ่าฮะ แล้วก็งานแต่งงานบังเอิญมาเจอกันมา after
ค่ะเดี๋ยวก่อน แล้วทำไมคน ออกงานแต่งงานเพื่อนแต่เพื่อนผู้ชายทั้งคู่นี่
เพื่อนผู้ชายทั้งคู่คือเขาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวกันทั้งคู่อะไรอย่างนี้เขาเตะฟุตบอลนะฮะกวนเตะฟุตบอล
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคค่ะ อืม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 
เขามาเลี้ยงกันที่ร้านที่พี่เล่นกลางคืนบอยก็ขึ้นมาแจม
อืม อืม
พี่บอกเอ้ยเสียงดี มา มาร้องด้วยกันไหม
อืม
ตอนนั้นเขายังทำงานออฟฟิศอยู่เลยนะยังเป็นหนุ่มออฟฟิศเลยแล้วก็โอเคลองดูก็มาค่อยๆซ้อมกันจนเล่นด้วยกันปีครึ่งเนี่ยครับเล่นกลางคืนนะฮะ
อืม อืม
แล้วก็จนได้มาออกอัลบั้มกัน
โอ้โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยถึงที่มาของ Peacemaker กันนะคะ
ครับ
ว่าตอนนี้ไม่ใช่พีทคนเดียวแล้วมีบอยด้วยเป็นบอยกับพีทเป็น Peacemaker เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ